เจนหกนะครับ รีโมทไร้สาย ประมาณสี่เมตรห้าสิบนะครับ รีโมทได้ทั้งไร้สายและมีสายครับ ได้สองระบบแบตเตอรี่แล้วก็ไฟ เอ ซี เจนหกนี่มี อัปเดตมาหลายอย่างนะครับ มีการ์ดป้องกันสลิงนะครับ เป็นเหล็ก ฝาปิดลูกรอกนะครับ เจนหก แล้วก็มือจับนะครับ มือจับเข็นนะ เอาไว้เข็น ขาแมงมุมนะครับ ยืดหดได้ ระบบไฟ ดี ซี นะครับ ใช้แบตเตอรี่ได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็สวิตช์นะครับ ได้ทั้งมีสาย แล้วก็ไร้สายนะครับ อันนี้ แบบมีสายนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะ เสียบไป เป็นแมนนวลสวิตช์นะครับ ขึ้นลงนะครับ สายสี่เมตรครับ สองขึ้น ลง ตัวนี้ระยะการกดหนึ่งเซนนะครับ จูนใหม่นะครับ ขึ้นทีละเซนนะครับ ขึ้นทีละนิด โอเค มีสายก็ไร้สายก็เหมือนกันนะครับ ทีละเซนนะครับ ระยะการกดนะฮะ ทีละห้ามิลนะอันนี้ กดครั้งยาวก็ขึ้นยาว อ่ะเดี๋ยวเรามาลองแบตเตอรี่นะครับอันนี้เสียบไฟอยู่นะครับ เสียบปลั๊ก ทีนี้เราจะถอดปลั๊กนะครับใช้แบตเตอรี่ นี่ครับเราจะต่อตรงนี้นะครับ ถึงไหม ขยับลิฟต์ไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะต่อแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ รอล็อก โอเค บวก บวกเข้าบวก ลบเข้าลบนะ โอเค อ่าแบตเตอรี่ นี่ บวกเข้าบวก โอเค อันนี้ใช้แบตเตอรี่นะครับ ถอดสายปลั๊กละ ต่อไปแบตเตอรี่นะ กินไฟจากแบตเตอรี่นะครับ เจนหกนะครับตัวนี้ส่งไปยะลานะครับ ลูกค้าที่ยะลาสั่งมา โอเคครับ